แล้วก็บอกว่าอยู่เนี่ยเลยบ้านช่างน้อยมาขายมือ
เกิดจาก วัยรุ่นครับจุดพลุเข้าไปในป่าพงครับ แล้วก็เกิดไฟลุกขึ้นครับผม แล้วก็ พอดีเราสามารถควบคุมไว้ได้ ดูจำกัดแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ standby เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปในในที่นาของประชาชนนะครับผม
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับที่ไฟ
พื้นที่ประมาณสัก สี่ไร่ครับผม ครับผมเป็นป่าพงครับ พอดีไม่ไม่ไม่ใกล้เลยบ้านเรือนประชาชนพอดีมันจะลุกไหม้สายไฟครับ ทางเราก็เลย มาสามารถระงับเหตุไว้ได้ทันเวลาครับผม